สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Better Me และนี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณ Grow a Better You เติบโตเป็นตัวเองที่ดีกว่าในทุกๆวันค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าบางคนไม่ได้หน้าตาดีเป็นพิเศษ ไม่ได้พูดเก่ง ไม่ได้แต่งตัวเด่น แต่คนกลับอยากอยู่ใกล้เขา อยากคุย อยากร่วมงาน อยากฟังเขาพูด ในขณะที่บางคนดู perfect ทุกอย่าง เก่ง ฉลาด โปรไฟล์ดี แต่พออยู่ใกล้แล้ว รู้สึกอึดอัด เหนื่อย หรือไม่อยากสนิทมากนัก คำถามคือมันต่างกันตรงไหน หลายคนเข้าใจว่าแรงดึงดูดทางบุคลิกภาพ คือความมั่นใจ คือความเก่ง คือการพูดให้คนประทับใจ แต่ความจริงคือ สิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณแสดงออกนะคะ แต่คือสิ่งที่คนอื่นรู้สึกตอนอยู่กับคุณ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ ถ้าคุณคุยกับใครสักคน แล้วรู้สึกว่าคุณต้องระวังคำพูดตลอดเวลา ต้องทำตัวให้ดีเสมอ ต้องไม่พลาดเลย คุณจะอยากอยู่ใกล้เขานานไหมคะ ในขณะที่ถ้าคุณอยู่กับใครบางคน แล้วรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องฉลาดตลอดเวลา ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องพยายามทำตัวเองให้ดูดีเสมอ คุณจะรู้สึกยังไงคะ นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของแรงดึงดูด แรงดึงดูดทางบุคลิกภาพ ไม่ใช่พลังลึกลับ ไม่ใช่เสน่ห์ที่ต้องเกิดมาพร้อมกัน แต่มันคือผลลัพธ์ของนิสัยเล็กๆ ที่สะสมอยู่ในตัวคนคนนั้น และข่าวดีคือ มันฝึกได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึง 3 นิสัยนั้น ฉันอยากชวนคุณรื้อความเชื่อเดิมก่อน หลายคนพยายามสร้างแรงดึงดูด ด้วยการพูดให้เก่งขึ้น ดูฉลาดขึ้น ทำให้ตัวเองน่าสนใจขึ้น แต่ยิ่งพยายาม ยิ่งเหนื่อย และยิ่งดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะสมองของมนุษย์ไม่ได้ตัดสินว่าใครน่าอยู่ใกล้จากความเก่ง แต่ตัดสินจากความปลอดภัยทางอารมณ์ มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมพบว่า คนเราจะรู้สึกดึงดูดกับคนที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มากกว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า หรือถูกประเมินตลอดเวลา พูดง่ายๆ คือ คนอยากอยู่ใกล้คนที่อยู่แล้ว ไม่ต้องเกรง ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางคนแค่เข้ามาในห้อง บรรยากาศก็เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาดังหรือเด่น แต่เพราะเขาไม่ทำให้ใครรู้สึกเล็กลง ในขณะที่บางคนยังไม่ทันพูดอะไร เราก็เริ่มเปรียบเทียบตัวเอง เริ่มกลัวว่าจะดูไม่ดี นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันสะท้อนถึงนิสัยบางอย่างที่คนคนนั้นทำเป็นประจำ โดยอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และนิสัยเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับความสวย ความรวย หรือความสำเร็จเลยนะคะ แต่มันเกี่ยวกับวิธีที่คุณอยู่กับคนอื่น ในคลิปนี้เราจะพูดถึง 3 นิสัยสำคัญ ที่ทำให้คนรู้สึกอยากอยู่ใกล้คุณ ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่า แต่เพราะเขารู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณ และในส่วนถัดไป เราจะเริ่มจากนิสัยแรก ซึ่งเป็นนิสัยที่คนมองข้ามมากที่สุด ทั้งที่มันคือรากฐานของแรงดึงดูดทั้งหมดค่ะ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า คุณไม่ถนัดสร้างความประทับใจ ไม่เก่งเข้าสังคม หรือไม่รู้จะทำตัวยังไงให้คนชอบ คลิปนี้ไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนตัวเองนะคะ แต่จะช่วยให้คุณเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาใช้ได้ดีขึ้นค่ะ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ลองถามตัวเองเบาๆนะคะ เวลาคนอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกปลอดภัย หรือรู้สึกว่าต้องพยายาม คำตอบนี้สำคัญกว่าที่คุณคิดค่ะ นิสัยข้อแรกที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คุณคิด คือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเมื่ออยู่กับคุณ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วนี่คือพลังที่แรงมากค่ะ ลองนึกถึงเวลาที่คุณคุยกับใครสักคน แล้วเขาฟังคุณโดยไม่รีบแทรก ไม่รีบแก้ ไม่รีบสอน เขาไม่ทำหน้าแบบ อืม ก็แค่นั้นเอง ไม่ทำท่าเหนือกว่า และไม่พยายามโชว์ว่าตัวเองรู้มากกว่า แค่ฟังและอยู่ตรงนั้นจริง ๆ คุณรู้สึกยังไงคะ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าอยากพูดต่อ อยากเล่าเพิ่ม และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ในทางจิตวิทยา มนุษย์ไม่ได้ต้องการคำแนะนำตลอดเวลา แต่ต้องการการยอมรับว่าสิ่งที่เขาคิด และรู้สึกมีที่ยืนค่ะ คนที่มีแรงดึงดูดมักไม่ใช่คนที่ตอบเก่ง หรือให้คำแนะนำเก่ง แต่เป็นคนที่ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบทำให้เรื่องของคนอื่นกลายเป็นเรื่องของตัวเอง ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะหลายคนคิดว่าการช่วยเหลือ คือการรีบพูด รีบแนะนำ รีบแก้ปัญหา แต่บางครั้งสิ่งที่คนตรงหน้าต้องการที่สุด คือพื้นที่ที่เขาไม่ถูกประเมินต่างหากค่ะ คนที่อยู่ใกล้แล้วสบาย มักมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ เขาไม่ทำให้บทสนทนากลายเป็นการแข่งขัน ไม่แข่งว่าใครเก่งกว่า ใครลำบากกว่า ใครผ่านอะไรมาหนักกว่า เขาไม่ใช้ประสบการณ์ของตัวเองไปลดทอนประสบการณ์ของคนอื่น และนั่นทำให้คนรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วไม่เล็กลง นี่คือนิสัยข้อแรกค่ะ ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องฉลาดที่สุด แค่ไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ต่อมาคือนิสัยข้อที่ 2 นิสัยนี้หลายคนทำตรงกันข้ามโดยไม่รู้ตัว นิสัยที่ 2 คือ การไม่รีบปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเองตลอดเวลา ลองสังเกตดูนะคะ บางคนทุกประโยคที่พูดเหมือนมีเป้าหมายแฝง ต้องดูดี ต้องไม่พลาด ต้องไม่รู้โง่ ต้องไม่เสียฟอร์ม ถ้าพูดผิดจะรีบแก้ ถ้าไม่รู้จะรีบอธิบายว่าทำไมถึงไม่รู้ อยู่กับคนแบบนี้ถึงแม้เขาจะเก่ง แต่กลับเหนื่อย เพราะเรารู้สึกว่าต้องระวังตลอดเวลา ในทางกลับกัน คนที่มีแรงดึงดูด มักเป็นคนที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองได้ เขากล้าพูดว่า อันนี้ฉันไม่รู้เหมือนกัน หรือเรื่องนี้ฉันก็เคยพลาด โดยไม่รู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองลดลงค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าความน่าเชื่อถือไม่ได้ลดลง เมื่อคนยอมรับความผิดพลาด แต่กลับเพิ่มขึ้น ถ้าการยอมรับนั้นมาจากความจริงใจ เพราะมันส่งสัญญาณว่าคนคนนี้ไม่ต้องสร้างภาพ และนั่นทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย ลองคิดตามนะคะ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ต้องเก่งตลอด ถูกตลอด เหนือกว่าตลอด คุณจะกล้าเป็นตัวเองแค่ไหน แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง คุณจะรู้สึกยังไง คนอยากอยู่ใกล้คนที่ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ เป็นเวทีพิสูจน์คุณค่า เขาไม่ใช้การพูดเพื่อยกตัวเอง และไม่ใช้ความเก่งไปกดคนอื่น นิสัยข้อที่ 2 นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องดูอ่อนแอนะคะ แต่หมายถึงคุณไม่จำเป็นต้องปกป้องอีโก้ทุกวินาที และเมื่อคุณผ่อนคลาย คนรอบตัวก็จะผ่อนคลายตาม ในส่วนถัดไปเราจะพูดถึงนิสัยข้อที่ 3 ซึ่งเป็นนิสัยที่หลายคนคิดว่าเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันคือสิ่งที่ทำให้คนอยากกลับมาอยู่ใกล้คุณซ้ำแล้วซ้ำอีก และนิสัยนี้ไม่เกี่ยวกับคำพูดเลยค่ะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ลองสังเกตตัวเองเบาๆนะคะ เวลาคุณอยู่กับคนอื่น คุณกำลังพยายามพิสูจน์ตัวเอง หรือคุณกำลังเปิดพื้นที่ให้เขา คำตอบนี้คือจุดเริ่มต้นของแรงดึงดูดที่แท้จริงค่ะ นิสัยข้อที่ 3 เป็นนิสัยที่หลายคนมองข้ามมาก เพราะมันไม่หวือหวา ไม่เท่ และไม่ทำให้คุณดูเด่นทันที แต่มันคือ นิสัยที่ทำให้คนอยากกลับมาอยู่ใกล้คุณซ้ำแล้วซ้ำอีก นิสัยนั้นคือ การทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เขามีพื้นที่เมื่ออยู่กับคุณ ฟังดูเรียบๆใช่ไหมคะ แต่ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเคยคุยกับใครบางคน ที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเขาไหมคะ จังหวะการพูด หัวข้อสนทนา ความเร็วของบทสนทนา เหมือนคุณต้องตามเขาให้ทันตลอดเวลา การอยู่ใกล้คนแบบนั้นอาจไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่สบาย ในทางกลับกัน คนที่มีแรงดึงดูด มักเป็นคนที่ไม่เร่ง ไม่บีบ และไม่ดึงบทสนทนาไปในทิศทางของตัวเองตลอด เขาฟังจังหวะของคนตรงหน้า รับรู้ว่าอีกฝ่ายอยากพูดหรืออยากเงียบ อยากคิดหรืออยากเล่า เขาไม่รีบเติมความเงียบ เพราะเขาไม่กลัวความเงียบ และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำพลาด
หลายคนพยายามเป็นคนคุยเก่ง พยายามทำให้บรรยากาศไม่เงียบ พยายามพูดต่อ กลัวว่าถ้าเงียบจะดูน่าอึดอัด แต่ความจริงคือ คนไม่ได้อึดอัดกับความเงียบ เขาอึดอัดกับการถูกเร่งต่างหากค่ะ คนที่มีแรงดึงดูดจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรีบตอบ ต้องรีบคิด ต้องเป็นอะไรสักอย่าง เขาจะปล่อยให้คุณเป็นในแบบที่คุณเป็น ในจังหวะของคุณเอง ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า การให้พื้นที่ทางอารมณ์ และมันเป็นสิ่งที่สมองมนุษย์เชื่อมโยงกับความปลอดภัย และความไว้วางใจ ลองสังเกตดูนะคะ คนที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด มักไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่อยู่แล้วไม่รู้สึกว่าต้องพยายาม นิสัยข้อที่ 3 นี้ไม่เกี่ยวกับคำพูด แต่เกี่ยวกับการอยู่ อยู่โดยไม่เร่ง อยู่โดยไม่ดึง อยู่โดยไม่บังคับ และเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ คนจะรู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้คุณโดยไม่ต้องมีเหตุผล ถ้าลองมองย้อนกลับไปทั้ง3นิสัย คุณจะเห็นว่ามันไม่มีข้อไหนเลยที่บอกให้คุณต้องเก่งขึ้น ต้องพูดดีขึ้น หรือเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ทั้งหมดนี้คือการเอาอีโก้ออกไปนิดนึง เอาความพยายามพิสูจน์ตัวเองออกไป และเอาความจริงใจเข้ามาแทน แรงดึงดูดทางบุคลิกภาพไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างเพื่อให้คนอื่นชอบ แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่คุณอยู่กับคนอื่น โดยไม่ทำร้ายเขา โดยไม่ทำให้เขารู้สึกเล็กลง และโดยไม่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องเป็นอะไรสักอย่าง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ อยากให้คุณจำไว้ประโยคนึงนะคะ คนจะจำไม่ได้ว่าคุณพูดอะไรเก่งแค่ไหน แต่เขาจะจำได้เสมอว่า เขารู้สึกยังไงตอนอยู่กับคุณ และถ้าคุณทำให้คนรู้สึกว่า เขาเป็นตัวเองได้ ผ่อนคลาย และไม่ต้องป้องกันตัว คุณไม่จำเป็นต้องพยายามสร้างแรงดึงดูดเลยค่ะ มันจะเกิดขึ้นเองเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มกลับมาสังเกตตัวเองในความสัมพันธ์ หรือในบทสนทนาธรรมดาธรรมดา นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตแล้วค่ะ ที่นี่คือ Better Me พื้นที่ที่เราไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ชวนคุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าทีละนิด Grow a Better You เติบโตเป็นตัวเองที่ดีกว่าในทุกๆวัน ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ และขอบคุณที่เลือกเติบโตไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ